มาพูดคุยกันในส่วนของการเปิดตัวนะครับ ทีมแข่งของ ยามาฮ่าในวันนี้ โดยเฉพาะ การที่พวกเขาเองนะครับได้ ปรับโครงสร้างใหม่หลายๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับก็ยังมี ซูมิที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์คนญี่ปุ่นนะครับยังคงเป็นหัวเรืออยู่แต่ว่าปรับเปลี่ยนเขาใช้คำว่า mentality นะครับก็คือปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ก้าวเข้าสู่การทำงานในแบบยุโรปมากขึ้น ซึ่งในวันนี้ สื่อเองนะครับแล้วก็พิธีกรรวมไปถึง หลายๆฝ่ายก็ตั้งคำถามในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับไปยังนักแข่งแล้วก็ผู้บริหารว่าการปรับเปลี่ยนตรงนี้มันมีความหมายอย่างไรบ้าง นี่ครับมาสรุปกันพร้อมๆกันครับในทุกประเด็นกับการเปิดตัวของ Monster Energy Yamaha MotoGP ครับ แน่นอนคนนี้ครับ Fabio Quartararo ครับ กวาตาโรเนี่ย ปีที่แล้วเขาเองก็เจอปัญหามามากมายแล้วก็เยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องศักยภาพของรถแข่ง ดังนั้นเนี่ย Fabio Quartararo ก็ได้ออกมายื่นคำขาดนะครับว่าถ้า ยามาฮ่าเองไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า รถแข่งพวกเขาสามารถที่จะกลับมาสู้กับค่ายอื่นได้ ภายในช่วงเนี่ยครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงกรกฎาคมกวาตาโร่เองก็อาจจะต้องพิจารณามองหาอนาคตที่สดใสมากขึ้นสำหรับตัวเขาเองนะครับ เป้าหมายแน่นอนกวาตาโร่เคยคว้าแชมป์โลกมาได้ดังนั้นเขาเองก็มีความกระหายที่จะอยากเป็นแชมป์โลกนะครับ นี่คือผู้มาใหม่ครับอเล็กซ์วิน อเล็กซ์วินเองเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ ย้ายไปอยู่กับ Honda ด้วยสัญญา 2 ปีนะครับปีที่แล้วย้ายไป LCR Honda แต่ท้ายที่สุดแล้ว บาดเจ็บด้วยนะครับแล้วก็รินก็ โดนทรีตหรือว่าโดนดูแลแบบที่ไม่ดีนักนะครับอเล็กซ์รินเองก็บอกนะครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่ค่อย happy ที่ การดูแลของ โรงงาน Honda มันไม่ทั่วถึงนะครับทำให้พอเขาไปอยู่กับทีมอิสระอย่าง LCR ไม่สามารถที่จะได้ชิ้นส่วนใหม่ๆเลย แล้วสัญญาของวินเองเนี่ยในการย้ายนะครับมันคือ สามารถที่จะย้ายได้นะครับเงื่อนไขระบุย้ายมาอยู่กับทีมโรงงานแล้วเขาก็มาอยู่กับ Yamaha นะครับ กวาตาโร่นะครับในวันนี้ ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างชัดเจนนะครับพูดถึงตัวรถแข่ง M1 2024 ที่ได้ลงไปทดสอบนะครับเขาก็บอกว่า จากการผ่านช่วง shakedown testing ในช่วงวันที่ 2 และ 3 นะครับ วันที่ 1 เนี่ยเป็นเพียงคาล ครัทช์โลคนเดียวที่ลง test นะครับกวาตาโร่แล้วก็อเล็กลินเนี่ยลงในวันที่ 2 และ 3 กวาตาโร่บอกว่าเขา สัมผัสได้ถึงความแตกต่างนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นสัญญาณบวกได้ตั้งแต่รอบแรกที่ลงไป test รถยามาฮ่าเลย นี่เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ สัญญาณที่ดีตรงนี้คือ เราไม่ค่อยได้ยินคำนี้จากไฟโบกวาตาโร่มานานแล้วนะครับ เขาบอกว่า เป็นการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ตอนนี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ แต่ว่าในช่วงการทดสอบเนี่ย พวกเขาสามารถทำได้ดีมาก ในช่วง shakedown test นะครับ แม้ว่า จะไม่ได้ขี่ไปหลายรอบมากนัก เพราะว่า ช่วงบ่ายเนี่ยทั้งวันที่ 2 และ 3 สภาพอากาศมันแย่นะครับ มีฝนตกมาทั้ง 2 วันเลย ก็เลยให้วิ่งได้น้อยหน่อย แต่โดยรวมแล้วกวาตาโร่บอกว่า ศักยภาพมันอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับ ศักยภาพอยู่กับรถแข่งคันนี้ ตอนนี้ก็ต้องขอเวลาหน่อยในการค้นหามันในการหาแนวทางที่จะรีดศักยภาพมันออกมา พอนักแข่งพูดแบบนี้นะครับ แฟนๆอาจจะรู้สึกชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพราะว่า กวาตาโร่แทบไม่เคยพูดคำนี้เลยในปีที่แล้วนะครับ บอกแค่เพียงว่ามีจุดอ่อนตรงนู้นตรงนี้สู้ไม่ได้แซงยากอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ย จากการ test shakedown test นะครับในวันที่ 2 top speed ในรถแข่งของ ยามาฮ่าเร็วที่สุดเท่าที่รถแข่ง MotoGP เคยทำได้ที่เซปัง เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วตัวของกวาตาโร่เองก็บอกว่าเขาอยากที่จะกลับไปต่อสู้ในแถวหน้าให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะ ได้ฉลองกับแฟนๆในจุดสูงสุดของโพเดียมอีกครั้งหนึ่งก็คือการเป็นผู้ชนะนะครับ นั่นคือสิ่งที่ฟาบิโอกวาตาโร่บอกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไปอย่างที่กวาตาโร่ว่าไหมนะครับ ขณะที่อเล็กซ์รินครับรินเองให้สัมภาษณ์น่าสนใจนะเขาบอกว่า รถยามาฮ่าเนี่ยมันเหมือนเป็นรถที่เขามาจับแล้วมันคุ้นเคยเลยแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะ นะครับ แล้วก็ เขาใช้เวลา แค่ไม่กี่รอบ ก็สามารถที่จะเริ่มเรียกร้องให้ทีมนะครับ เพิ่มการ setting ตัวรถให้แล้ว โดยปกติต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า บรรดานักแข่งที่ย้ายมาใหม่เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหารถแข่งอย่างน้อยในวัน 2 วันถึงจะ ค่อยๆเริ่มต้นนะครับ ให้ทีมช่าง ค่อยๆติดตั้งแล้วก็ปรับรถแข่งใหม่ให้แต่แตกต่างครับอเล็กซ์รินบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมมากเลยนะคือลงไปขี่ไม่กี่รอบเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็บอกให้ทีมนั้น setting รถให้เลย เรียกร้องว่าเอานี่ผมหน่อยติดนี่ผมหน่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่อเล็กรินเจอเขาบอกว่าเขาประทับใจกับรถแข่งปี 2024 ของยามาฮ่ามาก แล้วใช้คำนี้เลยนะครับว่า พร้อมยิ่งกว่าพร้อม ที่จะสร้างประวัติศาสตร์กับยามาฮ่า อันนี้น่าสนใจผม ไม่รู้สิผมแค่รู้สึกว่าการมาของอเล็กซ์รินเนี่ยมันจะทำให้ยามาฮ่าได้ค้นพบบางอย่างขึ้นมานะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ว่า ยามาฮ่า แฟนๆอาจจะคิดว่าพอเจอความเร็วทางตรงแล้วเนี่ยมันจะเจอสิ่งที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเขา แต่ ก่อนหน้านี้นะครับ เราลองเปรียบเทียบกับค่ายอื่นดูคือ ดูคาติ KTM แล้วก็ Aprilia ต่างก็ไปค้นพบ top speed กันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วพอเขาเจอ top speed ปุ๊บ สิ่งที่พวกเขาค้นหาตามมา ก็คือการหา balance การหา traction การหา downforce ขณะเข้าโค้ง นั่นคือสิ่งที่บรรดาทีมพวกนั้นเนี่ยค้นพบมาก่อนแล้วก็มาทำงานในส่วนนี้ขณะเดียวกันยามาฮ่า พยายามหา top speed มาอย่างต่อเนื่องนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าออกทะเลเลยก็ว่าได้ พอมาถึงปีนี้ปุ๊บยามาฮ่าเริ่มเจอ top speed ละ คำถามต่อมาคือ พวกเขาจะใช้อิเล็กทรอนิกส์ใช้ balance ต่างๆของตัวรถจุดเด่นที่เคยมีใน M1 ในอดีตนะครับพอย้อนกลับไปเนี่ยก็คือ corner speed หรือว่าความเร็วในโค้ง จุดเด่นในการใช้เบรกแล้วก็การเดินคันเร่งในโค้งตรงนี้ถ้าเกิดรถมันแรงขึ้นน้ำหนักรถมันก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ การเบรกก็ต้องสูญเสียเรื่องของ grip แล้วก็ปัญหาในการใช้ยางหนักมากกว่าเดิมตรงนี้แหละครับยามาฮ่าจะทดแทน สิ่งที่หายไปได้หรือไม่นั่นคือสิ่งที่เป็นคำถามตามมา ก็เดี๋ยวมารอดูครับประสบการณ์ของอเล็กซ์รินที่ เคยเจอกับซูซูกิเมื่อครั้งที่ รีโวซูโป แล้วก็ ทีมของซูซูกิเนี่ยยกระดับในส่วนของเครื่องยนต์ซูซูกิขึ้นมาแล้วก็ไปเจอ balance ในช่วงปลายฤดูกาล ประสบการณ์ของอเล็กซ์รินน่าจะมาช่วยได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า พวกเขาจะไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่นะครับ เนี่ยครับมีโลโก้ ของอินเดียด้วยนะครับ และนี่คือ สมาชิกทีมครับ ทั้งหมดเลย โครงสร้างทีมในปีนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ยามาฮ่าเองก็ได้ตัววิศวกรจากดูคาติมา 2 คนนะครับ คนหนึ่งเป็นหัวหน้าวิศวกรด้าน ศักยภาพของตัวรถนะครับ รวมไปถึงอีกคนหนึ่งก็เป็นวิศวกรที่ดูแลในเรื่อง Aerodynamic โดยเฉพาะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนท้ายตัวรถของ ยามาฮ่าครับ มีสื่อไปจับมาว่าเริ่มจะได้เห็น slot box นะครับ หรือว่ากล่องที่อยู่ด้านท้าย นะครับที่จะช่วยเพิ่ม downforce ให้ตัวรถ คือแน่นอนว่าพอได้วิศวกรมาจากดูคาติ มันก็อาจจะได้โน้ตฮาวส่วนนี้มาเพิ่มนะครับ แล้วก็ตัวปีกด้านหน้า wing ด้านหน้า แล้วก็ชิ้นส่วน aero part ต่างๆ มันก็จะมีความใหญ่แล้วก็พองมากขึ้น ตรงนี้ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเลือกใช้ชิ้นส่วนตัวไหนในการเริ่มต้นฤดูกาลนะครับ ก่อนหน้านี้ครับมีการคาดการณ์กันว่าทากิฮิโร่ซูมินะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปนะครับด้านมอเตอร์สปอร์ตด้านการพัฒนามอเตอร์สปอร์ตของยามาฮ่าเนี่ยจะถูกลดบทบาทลง แต่เขาเองก็ยังคงทำหน้าที่ในส่วนนี้อยู่ นะครับ บอกว่าที่รู้ดีนะครับ ในส่วนของ Part Division of Develop of Division สำหรับ Yamaha เนี่ยได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างมากจากปี 2024 จริงๆ แล้วมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงปลายปี 2023 ก็คือปีที่แล้วแล้วนะครับ เขาก็บอกนะครับว่า Yamaha ยังคงมีเป้าหมายเดิมนะครับ คือ เขาก็ยังคงจะใช้ปรัชญาของคันโด อยู่นะ เอาง่ายๆคือ ยามาฮ่าเองก็ยังไม่ได้ทิ้งวิธีการทำงานแบบญี่ปุ่น ไม่ได้ทิ้งปรัชญาของคันโดไปเสียทีเดียวนะครับ ยังคงต้องใช้คันโดเพื่อมอบให้กับแฟนๆ แล้วก็มอบให้กับลูกค้าอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คือด้วยสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ย เพื่อที่จะต่อสู้กับคู่แข่งในการลุ้นเอา trophy ของ MotoGP กลับมาสู่ยามาฮ่าอีกครั้งหนึ่งพวกเขาเองก็จำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะครับ แล้วก็ย้าย base ไปอยู่ที่ยุโรปนะครับ แล้วเขาบอกว่าข้อมูลพื้นฐานจากนักแข่งที่ได้มาทั้งฟาบิโอ กวาร์ตาราโรแล้วก็อเล็กซ์รินเนี่ยช่วยปรับปรุงรถแข่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และตอนนี้เนี่ยคาร์ลครัชโลก็ทำหน้าที่กับ ตัว M1 2024 ที่เป็นตัวต้นแบบได้เป็นอย่างดีเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับกวาตาโรแล้วก็อเล็กซ์ริน นะครับนั่นคือสิ่งที่ทาคิโร่ซูมิบอกนะครับ ขณะที่บิ๊กลินครับรินชาวิทนะครับซึ่งเป็น Managing Director นะครับกรรมการผู้อำนวยการของ Yamaha Motor Racing แล้วก็เป็นทีม Principal ของMonster Energy Yamaha MotoGP ก็บอกว่าปีที่แล้วเป็นปีที่ยากมากของพวกเขานะครับ แต่ก็ บอกว่าได้มีการจัดสรร การทำงานใหม่นะครับแล้วก็ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างองค์กรใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า พร้อมแล้วนะครับเพื่อที่จะ comeback กลับสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์โลก ลินจาวิทบอกว่าปี 2024 คือจุดเริ่มต้นของ ยามาฮ่า ในการ comeback กลับสู่การลุ้นที่จะเป็นเบอร์หนึ่งของ MotoGP ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็บอกว่าช่วงทำงานนะครับ ยามาฮ่า เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนวิศวกรค่อนข้างเยอะแล้วก็วิศวกรทำงานหนักมากในช่วงของ Winter Break ก็คือเนี่ยครับช่วงนี้ช่วงเบรกฤดูหนาวตั้งแต่จบการแข่งขันมานะครับก็บอกว่ารถแข่ง M1 เวอร์ชัน2024 เนี่ย คือ ส่วนตัวเขาบอกว่าตอนนี้ ตั้งแต่ ลงสู่สนามมันมีแต่ความประทับใจให้เห็นนะครับและลินจาวิทยืนยันว่าเครื่องยนต์ใหม่ณตอนนี้มีพละกำลัง เพียงพอที่จะลงแข่งขันแล้ว นั่นคือสิ่งที่ลินจาวิทยืนยันนะครับแล้วสิ่งหนึ่งเลยเขาบอกว่า ในตอนนี้ยามาฮ่าได้เลือกเครื่องยนต์สำหรับการแข่งขันฤดูกาลนี้แล้ว นั่นคือสิ่งที่ลินจาวิทบอกนะครับ ส่วน มาโย มาเลกาลี่ครับคนที่อยู่ ริมด้านขวามือนะครับของท่านผู้ชมนะครับ คนที่ เป็นพี่โล้นนะครับก็บอกว่า ในปีนี้ ยามาฮ่ามีความพร้อมมากกว่าเดิมนะครับรถแข่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เขามั่นใจว่าสิ่งต่างๆมันจะลงตัวมากกว่าเดิมนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับคือตั้งแต่ปี 2022 และ 2023 เนี่ย มาโย เมเลกาลี่เป็นคนพูดเองว่า เขารู้สึกว่ารถยามาฮ่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแต่พอเข้าสู่ปี 2024 เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับและสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยมาโย เมเลกาลี่บอกว่าในปีนี้ เรามีนักแข่ง2คนก็คืออเล็กซ์รินและก็ฟาบิโอ กวาตาโรที่อยู่ในเลเวลเดียวกัน คือนักแข่ง2คนที่อยู่ในระดับเดียวกันซึ่งมันจะทำให้การพัฒนารถ ยกระดับขึ้นไปอีกนั่นหมายความว่าที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับนะครับว่าฟรังโก โมเนลลี่นั้นก็อาจจะช่วยทีมไม่ได้มากจากปัญหาด้านอาการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของ ยามาฮ่า นะครับนี่เป็นตัวรถครับที่ เปิดตัวออกมาในวันนี้นะครับพร้อมกับลวดลาย Monster ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มีรายละเอียด ธงชาติในประเทศในอาเซียนเนี่ยแหละครับที่ให้การสนับสนุนด้วยนะครับที่อยู่ด้านข้างเห็นไหมครับช่วงท้าย มันเริ่มมีกล่องแบบทู่ๆโดยปกติแล้วรถยามาฮ่าเองเนี่ยช่วงท้ายมันจะค่อนข้างแบบ ลู่ลมไปเลยนะครับ นี่ครับ ก็แล้วก็มี สล็อตที่เอาไว้เสียบอุปกรณ์ที่เป็น aerodynamic เพิ่มเติมเข้ามานะครับ จริงๆคันจริงแล้วก็ต้องมารอดูอีกทีนึงนะครับแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าพอ นักแข่ง พูดไปเป็นในทางเดียวกันกับหัวหน้าทีม มันมักจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆที่จะมีให้เห็นนะครับแต่กวาตาโร่เองก็ยืนยันนะว่ารถมันมีศักยภาพแน่นอน รถมีความเร็วแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งตรงนี้แฟนๆก็ต้องเชียร์อย่างอดทนนะครับสำหรับแฟนๆของยามาฮ่า นั่นก็เป็นประเด็นของยามาฮ่านะครับที่เปิดตัวในวันนี้ เดี๋ยวมาดู คอมเมนต์จากเพื่อนๆกันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างพอได้ดูประเด็นนี้ครับคิดว่ายามาฮ่าจะกลับมาได้ไหม นะครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15